วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเรา
ใกล้วันลอยกระทงแล้ว แล้วเราจะไปลอยกับใครเนี่ย เฮ้ย ลอยกับใครไม่รู้ รู้แต่ว่าทุกวันลอยกระทงครับ ระดับน้ำทะเลจะขึ้นสูงมากๆเลย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร วันนี้ IPST Thailand จะพาทุกคนไปหาคำตอบเกี่ยวกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงกันครับ ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง เป็นปรากฏการณ์ที่ระดับน้ำทะเลนั้นสูงขึ้น แล้วก็ลดต่ำลงเป็นช่วงๆในแต่ละวันนะครับ ซึ่งก็เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงหรือว่าแรงดึงดูดของดวงจันทร์ตรงนี้ และก็ดวงอาทิตย์ตรงนี้นะครับ ที่กระทำต่อโลกของเรา เราเรียกแรงนี้ว่าแรงไทดัล โดยดวงจันทร์นะครับ ซึ่งอยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์อย่างมาก จะส่งผลให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงมากกว่าดวงอาทิตย์ครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแบบจำลองเหตุการณ์น้ำขึ้นน้ำลงกันเลยครับ ด้วยความที่พื้นผิวส่วนใหญ่ของโลก ปกคลุมไปด้วยน้ำทะเลและมหาสมุทร ซึ่งมีสถานะเป็นของเหลว เราจึงเห็นผลของแรงไทดัลที่กระทำต่อโลกจากรูปร่างของน้ำทะเลที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับ โดยระดับน้ำทะเลบริเวณที่อยู่แนวเดียวกับแรงไทดัล นี่เลยครับ เส้นที่แสดงแรงไทดัลนะครับ ระดับน้ำทะเลนะครับ ที่อยู่บริเวณแนวเดียวกับแรงไทดัลนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับ เราจะเรียกว่าเกิดน้ำขึ้นนั่นเองนะครับ ตามรูปก็จะเป็นทิศซ้ายขวาใช่ไหมครับ ส่วนบริเวณของโลกนะครับที่อยู่ในแนวตั้งฉากกับแรงไทดัลครับ ถ้าตามรูปนี้ก็คือบนล่างใช่ไหมครับ ก็จะมีการลดลงของระดับน้ำครับ เราเรียกว่าน้ำลง ดังนั้นเนี่ยถ้าผมยืนอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ ในมหาสมุทรนะครับ แล้วก็โลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆครับ ก็จะทำให้สังเกตเห็นว่าในหนึ่งวันนะครับ โลกของเราเนี่ยก็จะเกิดน้ำขึ้น น้ำลง น้ำขึ้น น้ำลงถึงสองรอบด้วยกันครับ ทีนี้มาดูผลจากดวงอาทิตย์กันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ด้วยความที่ดวงอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ไกลจากโลกมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยแรงไทดัลของดวงอาทิตย์จึงน้อยกว่าดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวแบบจำลองนะครับเขาสามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของข้างขึ้นหรือว่าข้างแรม สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงประมาณขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ ต้องบอกว่าประมาณขึ้นสิบห้าค่ำหรือว่าแรมสิบห้าค่ำเนี่ย ดวงอาทิตย์ โลกแล้วก็ดวงจันทร์จะเรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันครับ ทำให้แรงไทดัลที่เกิดจากดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยเสริมแรงกันครับ ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลนั้นสูงขึ้นแล้วก็ต่ำลงแตกต่างกันมากๆครับ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยก็ขึ้นสูงมากๆนะครับ เห็นไหมฮะ ในขณะที่ตอนที่น้ำลงก็ลงต่ำมากๆเช่นเดียวกัน เราเรียกวันนี้ว่าวันน้ำเกิด ทีนี้ผมขอพาไปดูช่วงที่เป็นขึ้นแปดค่ำกันบ้างครับ ประมาณขึ้นแปดค่ำแล้วก็แรมแปดค่ำนะครับ ดวงอาทิตย์ โลกแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรมาอยู่ในแนวที่ตั้งฉากกันครับ ทำให้แรงไทดัลของดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นั้นไม่เสริมกันครับ ผลที่ตามมาก็คือ ระดับน้ำที่ขึ้นสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดในแต่ละวันเนี่ยจะแตกต่างกันน้อยมากครับ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่น้ำขึ้นก็ขึ้นนิดเดียวครับ ส่วนตอนที่น้ำลง ก็ลงไม่มากครับ เราจะเรียกวันแบบนี้นะครับว่าวันน้ำตายครับผม เป็นยังไงครับ จากแบบจำลองเหตุการณ์นะครับ เพื่อนๆคงจะเข้าใจเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงกันมากขึ้นเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เฮ้ย แต่ผมนี่สิ จะไปลอยกระทงกับใครดีเนี่ย
พี่คะ พี่คะ ถ้าปีนี้ยังไม่มีคู่ มาลอยกับหนูก็ได้นะคะ